เอื้องกุหลาบกำลังแทงช่อดอก เดี๋ยวเรามาชมการแทงช่อดอกของกล้วยไม้ชนิดนี้กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube นะคะ วันนี้พาทุกท่านมาชมเอื้องกุหลาบที่มีลักษณะการแทงช่อดอกในช่วงเดือนเมษายน กล้วยไม้ป่า ชื่อว่าเอื้องกุหลาบ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็ได้แทงช่อดอกออกมาที่สวนบ้านติ๊กแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่เป็นเอื้องกุหลาบที่แทงช่อดอก ลักษณะก้านดอกของเขาที่ก็มีลักษณะก้านยาว เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเลยนะคะ ลักษณะก้านของเขาก็จะแทงตรงนี้ค่ะ แทงก้านออกมา ข้างล่างใบตรงนี้แล้วก็ก้านช่อก็จะมีลักษณะที่ยาว ยาวลงมา ย้อยลงมา พร้อมที่จะบานออกมานะคะ เดี๋ยวมาดูอีกต้นนี้กันนะคะ ว่าเขาแทงช่อดอกกันไหม ต้นนี้ก็มีการแทงช่อดอกออกมา อันนี้เป็นช่อดอกที่ของเขาก็ได้แทงขึ้นมายาวขึ้นมา มาดูต้นนี้อีกค่ะ ต้นนี้ก็มีลักษณะต้นที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอะค่ะ ลักษณะต้นนี้ก็ช่อดอกก้านดอกของเขาก็แทงช่อดอกออกมาตรงนี้เลยนะคะ จะมีลักษณะก้านที่ยาว ยาวออกไปเลยนะคะ มาดูกระถางใบนี้กันค่ะ กระถางนี้ก็มีลักษณะที่ไม่ใหญ่ แต่การแทงช่อดอกของเขาก็ออกมาแล้วค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ก้านดอกของเขา มาดูฝั่งนี้อีกนะคะ ทางนี้ก็มีค่ะ กระถางใบนี้ ก็มีก้านดอกตรงนี้ค่ะ แทงแล้วก็ยาวออกมา ลักษณะอย่างนี้เลยค่ะ พร้อมที่จะบานแล้วค่ะ เรามาดูลักษณะลำต้นแล้วก็ใบเขาเลยนะคะ ลักษณะลำต้นของเอื้องกุหลาบก็จะมีลักษณะ มีลำต้นแล้วก็ใบ ลักษณะใบก็จะมีลักษณะที่ยาวและก็เรียว ลักษณะขนาดใบก็ไม่ใหญ่นะคะ จะเป็นใบคู่ขนานคล้ายๆ กล้วยไม้สกุลช้าง แต่จะมีลักษณะใบที่เล็กกว่านะคะ ส่วนรากของเขาก็จะเป็นรากอากาศ ที่มีรากลักษณะที่ใหญ่ แทงยาวออกมาอย่างนี้นะคะ วัสดุในการปลูกของกล้วยไม้เอื้องกุหลาบนี้ก็จะเป็นถ่านหุงต้มนะคะ ก็จะปลูกเลี้ยงง่าย หรือบางท่านอาจจะเลี้ยงปลูกใส่ไว้ในขอนไม้นะคะ แต่ที่สวนติ๊กจะเลี้ยงไว้ที่กระถาง ปลูกใส่กระถางนะคะ การปลูกกล้วยไม้ชนิดพันธุ์นี้ก็เป็นกล้วยไม้ป่าที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนะคะ การดูแลรักษาก็รดน้ำในช่วงเช้าก็พ่นปุ๋ยทางน้ำนะคะ ปุ๋ยทางใบให้เขานะคะ ก็จะเลี้ยงลักษณะคล้ายๆ กล้วยไม้ชนิดอื่นได้เลย รวมกันได้เลยนะคะ เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะคะ ถ้าดอกของเขาบานออกมา เดี๋ยวติ๊กจะพาทุกท่านมาชมกันอีกนะคะ ว่าดอกเขาจะมีลักษณะความสวยงามเป็นลักษณะแบบไหนอะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ